พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในเสวิสูตรว่า บุคคลคบคนเลวย่อมเลวลง คบคนที่เสมอกัน ย่อมไม่เสื่อมในการไหนๆคบคนที่สูงกว่า ย่อมสูงเด่นขึ้น เพราะฉะนั้น จึงควรคบคนที่สูงกว่าตน การเลือกคบคน มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการชี้ชะตาชีวิตว่า จะรุ่งเรืองหรือตกต่ำ จะมีความสุขหรือทุกข์ ถ้าหากเราไม่เลือกคบคนดี ไปคบกับคนพาล คุณภาพของใจก็จะมีแต่เสื่อมลง หาความเจริญไม่ได้ แต่การเลือกคบคนนั้น อย่าความถูกใจอย่างเดียวนะจ๊ะ ต้องคำนึงถึงความถูกต้องและคุณธรรมเป็นหลัก ควรคบคนที่กล้าแนะนำตักเตือน จนทำให้ตัวเราน่ะดีขึ้น สูงส่งขึ้น ทั้งศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะปัญญา บารมีก็จะได้เพิ่มขึ้น การหมั่นก็หาผู้มีคุณธรรม จะทำให้เราฉลาดในทุกเรื่อง และเราจะได้ซึมซับคุณธรรมความดีจากท่านด้วย ในทำนองเดียวกัน การคบคนไม่ดี จะทำให้เราในแย่ลง เหมือนดังเรื่องของลูกเศรษฐี ผู้ติดในรสชาติของสุรา เพราะคบคนพาลเป็นสหาย เรื่องที่หลวงพ่อจะนำมาเล่านี้ เกี่ยวพันกับเรื่องราวของพระเจ้าพรหมทัต ผู้ติดใจในการเสวยเนื้อมนุษย์ เพราะคนทำเครื่องต้นเป็นต้นเหตุ ได้แอบเอาเนื้อมนุษย์มาปรุงเป็นอาหาร ให้พระองค์เสวย ทางด้านเสนาบดีเห็นว่าการเสวยเนื้อมนุษย์นั้น เป็นสิ่งไม่สมควร จึงทูลเกลี้ยกล่อม ให้พระราชาเลิกพฤติกรรมนั้นเสีย มิเช่นนั้น พระองค์จะถึงความพินาศ เหมือนเรื่องของลูกเศรษฐีติดสุรา จากนั้นก็ได้นำเรื่องในอดีตมาเล่าถวาย เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ เรื่องมีอยู่ว่า ในอดีตกาลในเมืองพาราณสี มีสกุลเศรษฐีสกุลหนึ่ง รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ท่านเศรษฐี มีลูกชายสุดที่รักอยู่คนหนึ่ง วันหนึ่ง ลูกชายเศรษฐีได้ไปเที่ยวงานมหรสพ กับพวกเพื่อนๆ เนื่องจากเพื่อนลูกเศรษฐีเป็นคนพาล มีนิสัยเกเร ได้ชักชวนกันไปดื่มสุรา ในวันแรก ลูกเศรษฐีก็ไม่ยอมดื่มสุรา เพราะพ่อแม่สอนไว้ว่าการดื่มสุรา จะนำพาความพินาศมาสู่ตัวเองและครอบครัว แต่เพื่อนๆของลูกเศรษฐี หาทางที่จะให้เขาดื่มสุราให้ได้ เพื่อผลประโยชน์บางอย่าง ต่อมาได้มีงานมหรสพในพระนคร ลูกเศรษฐีได้ถูกเพื่อนชักชวนไปเที่ยวงานด้วยกันอีก แต่ได้ตอบปฏิเสธไป เพราะรู้ว่า ถ้าหากไปก็ต้องถูกชวนดื่มสุราเหมือนเดิม แต่พวกเพื่อนๆ ได้ช่วยกันเกลี้ยกล่อมว่า เมื่อเพื่อนไม่ต้องการดื่มสุราก็ไม่เป็นไร พวกเราจะจัดหาน้ำนมไว้ให้เพื่อนดื่ม ลูกเศรษฐีเห็นว่า เพื่อนๆจะสำราญเหล่านี้ อุตส่าห์ให้เกียรติ จึงตอบตกลงที่จะไปเป็นเพื่อน เมื่อไปถึงงานมหรสพแล้ว ก็พากันเดินเที่ยวชมอย่างสนุกสนาน จากนั้นได้พากันมานั่งพักใต้ต้นไม้ เพื่อดื่มสังสรรค์กัน พวกเพื่อนๆส่งน้ำนมให้ลูกเศรษฐีดื่มตามสบาย ในคืนนั้น นักเลงคนหนึ่งต้องการจะมอมเหล้าลูกเศรษฐี แทนที่จะพูดว่า เอาเหล้ามาให้ดื่มหน่อย กลับพูดอย่างสบายอารมณ์ว่า เอาน้ำผึ้งใบบัว มาให้ดื่มหน่อย เพื่อนๆก็เอาสุราซึ่งห่อด้วยใบบัวอย่างดี มาให้ดื่ม มาดื่มแล้วก็แสดงอาการสดชื่นแจ่มใส ใบหน้าแดงเต่งตึงทีเดียว ฝ่ายลูกเศรษฐีอดสงสัยไม่ได้ จึงถามว่า น้ำผึ้งใบบัวเป็นอย่างไรหรือ เพื่อนคนหนึ่งก็พรรณนาสรรพคุณว่า น้ำผึ้งใบบัวนี้ ขอเรียกว่า โบกขรมทุ เป็นน้ำผึ้งที่พิเศษกว่าน้ำผึ้งทั่วไป เป็นของหายากมาก วันนี้พวกเราโชคดี มีผู้นำมาขาย จะลองชิมหน่อยไหมล่ะ ลูกเศรษฐีไม่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกคอสุรา จึงทดลองดื่มด้วยความชะล่าใจ ก็เป็นน้ำผึ้งใบบัวจริงๆ อีกทั้งตนเองก็ไม่เคยดื่มสุรามาก่อน ครั้นดื่มเข้าไปแล้ว จึงรู้สึกติดใจในรสชาติที่แปลกๆ เพื่อนอีกคนหนึ่งไม่รอช้า ได้ยื่นเนื้อปิ้งเป็นกับแกล้ม ทำให้ลูกเศรษฐีชื่นชอบหนักเข้าไปอีก พอดื่มมากๆเข้า ก็เกิดอาการมึนเมาขาดสติ ครั้นเมาได้ที่ ผู้เป็นเพื่อนจึงค่อยๆเปิดเผยว่า เพื่อน นั่นน่ะไม่ใช่น้ำผึ้งใบบัวหรอก นั่นแหละเขาเรียกว่าสุรา ลูกเศรษฐีได้ฟังแล้ว แทนที่จะกลับจิตกลับใจ แต่เมื่อถูกฤทธิ์ของสุรา ครอบงำระบบประสาทเสียแล้ว สติสัมปชัญญะก็หายหมด จึงขอดื่มสุราต่อ เราไม่รู้จักน้ำดื่มที่มีรสอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลย ช่วยนำสุรามาให้เราดื่มอีกเถอะ เพื่อนๆก็ไม่ขัดใจ สั่งเหล้ามาให้ดื่มอย่างเต็มที่ ดื่มจนเมาขาดสติ เพื่อนๆต้องช่วยกันประคองกลับบ้าน ท่านเศรษฐีเห็นลูกชายเมากลับบ้านก็ตกใจ ได้ให้คนใช้นำผ้าเย็น มาเช็ดเนื้อเช็ดตัว คอยเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ให้ ด้วยความเป็นห่วง ครั้นลูกส่างเมาแล้ว จึงแนะนำว่า ลูก ลูกเกิดมาในตระกูลเศรษฐี ประพฤติตัวเหลวไหลอย่างนี้ มันไม่เหมาะสมนะลูก สุราจะนำพาความฉิบหาย มาสู่วงตระกูลของเรา ลูกชายย้อนถามว่าการดื่มสุราเป็นความผิดด้วยหรือ รสอร่อยเช่นนี้ ผมไม่เคยได้ดื่มที่ไหนมาก่อนเลย ทำไมจะต้องมาห้ามปรามผมด้วย ท่านเศรษฐีก็บอกว่า น้ำที่ดื่มเข้าไปแล้ว ทำให้ขาดสติสัมปชัญญะ ขาดหิริโอตตัปปะ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ แม้เดินกลับบ้านก็ไม่ถูก นี่คือน้ำอุบาทที่จะผลาญสุขภาพร่างกาย ผลาญทรัพย์สมบัติของเรา ลูกจะได้ไปดื่มอีกเลย แต่ดูเหมือนว่าคำสั่งสอนของพ่อ จะไม่เกิดผลดีต่อลูกเศรษฐีเลย เพราะลูกเศรษฐี ติดใจในรสชาติของสุราเสียแล้ว ท่านเศรษฐีจึงยื่นคำขาด กับลูกชายว่า ถ้าอยากดื่มเหล้ามาก ก็ต้องออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่น ลูกเศรษฐี แม้จะถูกตัดพ่อตัดลูก ก็ไม่ได้หวั่นไหว ยืนยันกับพ่อว่า บรรดารสทั้งหลาย เครื่องดื่มนี้ นับว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีรสเลิศอย่างหนึ่ง ผมขอลาไปแสวงหาน้ำดื่มที่มีรสเลิศ ซึ่งไม่มีในบ้านหลังนี้ ถึงแม้ต้องตาย ผมก็จะไม่ยอมงดดื่มสุราเด็ดขาด ท่านเศรษฐีโมโหมาก ที่ลูกชายไม่เชื่อฟัง จึงขับไล่ออกจากบ้าน โดยไม่ให้เหยียบเข้ามาในบ้านอีกต่อไป ลูกชายเศรษฐี ออกจากบ้านพร้อมด้วยเงินติดตัวจำนวนหนึ่ง ไปขออาศัยอยู่กับเพื่อนขี้เมาด้วยกัน ครั้นอยู่ได้ไม่ถึงเดือน ก็ต้องถูกพ่อแม่ของเพื่อนขับไล่ออกจากบ้าน เพราะเอาแต่ดื่มเหล้าอย่างเดียว ไม่ยอมช่วยทำการทำงานเลย คราวนี้เมื่อไปขออาศัยบ้านเพื่อนคนไหน ก็ไม่มีใครรับเข้าบ้าน เงินที่ติดตัวมาก็หมดกระเป๋าแล้ว จึงต้องกลายเป็นคนอนาถา ถือกระเบื้องเที่ยวขอทาน นอนตามศาลาริมทางบ้าง อาศัยฝาเรือนเขาอยู่บ้าง ค่ำไหนนอนนั่น สติสัมปชัญญะเลอะเลือนเพราะฤทธิ์สุรา ในที่สุดก็เสียชีวิต กลายเป็นศพไร้ญาติ เสนาบดีครั้นนำตัวอย่างของลูกเศรษฐีขี้เมา มาเล่าให้ฟังแล้ว ได้กราบทูลขอให้พระราชา ทรงเลิกเสวยเนื้อมนุษย์เด็ดขาด มิเช่นนั้น ชาวเมืองจะเนรเทศพระองค์ออกจากแว่นแคว้น เหมือนลูกเศรษฐีขี้เมา อย่างไรก็ตาม พระราชาทรงยืนกรานว่า แม้จะถูกขับออกจากความเป็นพระราชา ให้ไปอยู่ป่าตามลำพังก็ยอม นี่ถือได้ว่าเป็นความยินยอมถึงขนาด เอาราชสมบัติเป็นเดิมพันทีเดียวนะจ๊ะ คือทำอย่างไรก็ได้ ขอเพียงให้ได้กินเนื้อมนุษย์ก็พอ ความเสพคุ้นที่ติดเข้าไปอยู่ในสายเลือด ในชีวิตจิตวิญญาณเสร็จแล้ว การจะให้เลิกเด็ดขาดจึงเป็นไปได้ยากมาก เส้นทางชีวิตของพระเจ้าพรหมทัต จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ให้ทุกท่าน จงอย่าได้ประมาทในชีวิต อย่าไปเสพสิ่งเสพติด ที่จะทำให้ชีวิตตกต่ำ ต้องรู้จักยกใจให้สูงขึ้น โดยการหมั่นทำทานทุกวัน รักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ และเจริญภาวนา ทำจิตให้ผ่องใสอยู่เสมอ หยุดในหยุดเรื่อยไป จนกว่าจะได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในตัวกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พล่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์